ลองเช็คเลยนะว่าเราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นนะคะ โอ้สบายใจได้เลยค่ะว่าปีนี้จะเป็นปีทองของคุณนะคะ และเงินจะไล่ล่าคุณ คุณจะรวยได้ไวค่ะ อันดับที่1นะคนคนนั้นต้องเป็นคนที่ตัดสินใจไวค่ะ เวลาที่เรามองโอกาสไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนนะคะ หรือว่าโอกาสในการทำธุรกิจ ถ้าคนคนนั้นนะคะ พิจารณาแล้วว่ามันใช่ มันตรงสเปค ตรงความต้องการของเรา ตรงกับงบประมาณของเรา ตรงกับทุนทรัพย์ของเรา แล้วไม่รีรอเลยค่ะ ตัดสินใจที่จะคว้าโอกาสนั้น คนที่ไวคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ไขว่คว้าผลกำไรได้เร็วกว่า คุณสังเกตไหมล่ะ เวลามีธุรกิจอะไรใหม่ๆ มีการลงทุนเปิดทำเลอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะครูฝนเป็นสายอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะ เวลาครูไปเปิดทำเลที่เกิดใหม่ก่อนอะไปก่อนรวยก่อนนะคะ ต้องเป็นแบบนั้น และคนที่รวยเร็วนะคะ เป็นคนที่ล้มเลิกช้าค่ะ เวลาที่เราตัดสินใจจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมื่อศึกษาอย่างดีแล้วนะคะ และก็ลงไปทำอย่างสุดกำลัง ในวันที่เรายังเจออุปสรรคหรือว่าบททดสอบนะคะ เราจะยังไม่ล้มเลิก เมื่อมีคุณสมบัติ 2 คุณสมบัตินี้นะคะ ตัดสินใจไวล้มเลิกช้ายังไงนะคะ ก็รวยเร็วค่ะ เพราะมันไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันไม่โลเลไปโลเลมานะคะ ถ้าคุณตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ โดยเฉพาะสายกรมบังคับคดีนะคะ สายซื้อมาขายไปให้ประสบความสำเร็จได้โดยเร็วนะคะครูฝนมีคอร์สแคมป์นะคะ โปรแกรมปั้นนักประมูลเงินล้าน ซึ่งในชื่อโปรแกรมเนี่ยได้บอกแล้วนะคะว่าครูฝนจะคอยดูแลคุณเป็น consult ส่วนตัวนะคะ 6 เดือนเต็มๆ พาคุณลงมือทำตั้งแต่ไม่มีประสบการณ์จนสามารถทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สายประมูลกรมบังคับคดีที่เป็นสายซื้อมาขายไป เอาเน้นขายไวนะคะกำไรงาม ถ้าคุณชอบแนวนี้นะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะที่ LINE @TUMFON แล้วพบกันนะคะ